ครับสวัสดีครับ ก็กลับมาเตรียมพื้นที่กันครับ เพื่อที่จะทำการ เพาะปลูกเมล็ด นะครับข้าวโพดฮะตอนนี้เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งแถวฮะ นะครับ ก็เราเตรียมที่จะ เพื่อจะปลูกข้าวโพดนะครับ ก็เป็นข้าวโพดหวานครับ เพื่อที่จะเป็นแปลง นะครับ ในการสาธิตใช้ปุ๋ย นะครับ เป็นในเรื่องของปุ๋ยในที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นปุ๋ยเคมีนะแต่เป็นเรื่องของดินพร้อมปลูกกาลุงไวนะครับ ผมจะใช้ดินกาลุงไวนะครับเนี่ย ตามเส้นนี้เลยครับ ทั้งหมดจะปลูก3แถวด้วยกันนะ3แถวด้วยกันนะครับ3แถวตรงนี้เราจะใช้ดินตาลุงไวนะครับ เอาดินตาลุงไวมาปลูกเป็นข้าวโพดหวานนะครับสำหรับ พี่น้องที่จะมาซื้อ ข้าวโพดอบโอ่งนะครับของดีเจนายตอเนี่ยเราจะมีแปลงข้าวโพดนะครับไว้ให้ท่านได้ถ่ายรูปไว้ให้ท่านเนี่ยได้มาดูว่าดินของลุงไวนะครับ ดินลุงไวเนี่ยดินพร้อมปลูกเนี่ย นะครับ ว่าจะดีขนาดไหนนะครับ เมื่อพรรคพวกเอาดินมาให้เนี่ยนะครับนี่อยู่นี่ครับนี่คือดินกาลุงไว นะครับ ดินกาลุงไวนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ นี่เยอะแยะเลย ผมก็จะปลูกข้างหน้า นะครับ เพื่อที่จะปลูกเป็นแปลงข้าวโพด ทั้งหมดจะปลูกเป็น3แถวด้วยกัน นะครับ3แถวของแปลงข้าวโพดนะครับ เราจะใช้ดินตราลุงไว้นี่นะครับ เป็นส่วนในเรื่องของการ ทำในเรื่องของแปลงข้าวโพดนะครับ ก็คิดว่าไม่กี่เดือนนะครับ ก็คงจะได้ ทานข้าวโพด ในฐานะที่เราเป็นผู้คิดค้นในเรื่องของข้าวโพดอบโอ่งในของจังหวัดกระบี่นะครับนะเอาละครับนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับนี่ร้านผมอยู่ข้างหลังนี่เองครับ ดินก็อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วส่วนด้านหน้านี่ก็เป็นในเรื่องของ แปลงที่จะปลูกข้าวโพดหวานนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ